นิ้วล็อกนะคะ บางทีเนี่ยงอ แล้วก็คลายเองไม่ได้ก็จะนั่นเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีการเจ็บบวมตามข้อเนี่ยนะคะเนาะการนวดสำหรับคนมือนิ้วล็อกนะคะ ก็ใช้สเปรย์ทองไพโรจน์สมมุติว่านี่นะคะ อ่านิ้วล็อก ที่นิ้วชี้นะคะ ก็ฉีดพ่นให้หมดเลยนะคะ ใช้ขี้ผึ้งทองไพโรจน์นะคะ นวด ตาม เมื่อทาขี้ผึ้งจนทั่วหมดแล้วนะคะ ก็เนี่ยนะคะ เป็นนิ้วล็อกที่นิ้วชี้นะคะ หมอก็จะใช้คลึงนวดตรงเนี้ยตรงข้อตรงเนี้ยจะโคนนิ้วเนี่ยจะบวมเจ็บ นะคะคลึงทุกนิ้วเลยนะคะ แต่ก็กดเปิดประตูลมนะคะคลาย ระหว่างนิ้วนี่นะคะ ทุกนิ้วเลย ค่ะแล้วก็ตามข้อนิ้วเนี่ยนะคะ ทุกข้อนิ้วเนี่ยนะคะ ก็นวดนะคะ นวดตามข้อนะคะ เพื่อให้เลือดลมเดินได้สะดวก จะสังเกตว่า นวดนิ้วล็อกเนี่ย จะมีอาการเจ็บมากกว่าคนที่ มือชานะคะ ก็ต้องนวดใช้แรงเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็มานวดย้ำบริเวณที่เจ็บเนี่ยนะคะ ก็จะรับรู้เลยนะคะ ลดอาการปวดบวมลงนะคะ เนี่ยนะคะคลายเส้นแล้วก็ทีนี้นวดคลายบริเวณมือทั้งหมด แล้วก็ นวดต่อมาค่ะค่ะนวดจนมาถึงข้อศอกเนี่ยนะคะ หลังจากนวดเสร็จเนี่ยเราก็ใช้วิธีกำคลายมือบ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นะคะ ใช้มือบ่อยๆ เวลาใช้นานๆก็พักบ้างนะคะ จะได้ช่วยลดอาการนิ้วล็อกได้นะคะ